The Voice 2024 Presented by Toyota สนับสนุนโดย
ปล่อยไปตามหัวใจ เพราะแม้ว่าคนที่เหลือ นั้นจะคือตัวฉัน ก็ดีกว่ารักเรานั้น เป็นอย่างนี้ รู้ดีว่าเธอกลุ้มใจ เพราะการเลือกใครสักคน กับอีกคนที่ดีทุกอย่าง และอีกคนที่ใช้ทุกอย่าง ฉันรู้ ว่าเธอสับสน หากว่ามันยิ่งนานยิ่งเจ็บ ยิ่งทำร้ายใจ ทุกเธอ มีสักคนที่จะต้องเจ็บ ก็อย่างน้อยไม่มีใครหลุดพ้นปล่อยไปตามหัวใจ แล้วใครสักคน ไม่ต้องคิดคำนึงถึงเหตุผล แค่เลือกคน ที่เธอต้องการ ปล่อยไปตามหัวใจ แล้วแค่ นั้น เพราะแม้ว่าคนที่เหลือ นั้นจะคือตัวฉัน ก็ดีกว่ารักเรานั้น เป็นอย่างนี้ อย่างนี้
เย้
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะพลอยชลดาทองใบนะคะ
พลอยทำอะไรอยู่ที่ไหนบ้างครับ
พลอยเป็นนักร้องค่ะนักร้องอาชีพเลยค่ะพลอย มีเคยมีวงชื่อวงเฮิร์สค่ะ
อุ้ยเพลง
ฟังเพลง
เพลง
ผมร้องเพลง
ยังคงคอยยังคงคอย
ผมร้องเพลงพลอยทุกวันเลยครับ ไม่รู้ว่าพลอยจะได้เห็นใน story ที่มัน tag ไปหรือเปล่าแต่ผมร้องเพลงทุกวันเลยครับ
ยังคงคอยของหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สักหน่อย
ปลอบใจดวงนี้
ที่ยังคงคอยและยังรอคอย เธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้าย หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ
เย้
พลอย พลอย พลอยฟังพี่นะพลอยฟังพี่ทีมพี่ไม่มีผู้หญิงเลยตอนนี้ยังไม่มีผู้หญิงเลย ยังไม่มีผู้หญิงเลย แล้วพี่คิดว่าการที่เขาร้องเพลงพลอยได้ใครก็ร้องเพลงพลอยได้เพราะเพลงพลอยดังมากๆฉะนั้นเขาไม่มีสิทธิ์พูดแล้วแม่ไม่ต้องออกมาแม่ไม่ต้องเดินออกมา แม่ไม่ต้องออกมา
ขอดูเฉยๆ ขอดูเฉย
ๆผมแค่จะบอกพลอยว่า ปล่อยไปตามหัวใจเลยครับพี่กดมาคนแรก โน้ตแรกเท่านั้นพี่กดแล้วพี่หันมาเลยเพราะพี่รู้ว่า นี่มันคือ ไม่ใช่เสียงร้องแล้วนี่มันคือหยาดน้ำทิพย์ที่มันชโลมหัวจิตหัวใจของพี่
พลอยลูกพลอย
ค่ะ
ไอคนแบบเนี้ย หนูจะไปอยู่กับมันเหรอดูจิตใจมันทำด้วยอะไรนี่หรือเมืองพุทธ
ไม่เมื่อกี้ที่ผมกดอ่ะเพราะว่าพี่ร้องเพลงของเขาอ่ะเวอร์ชั่นสุนทราภรณ์นะ พลอยพี่จะนั่งตรงนี้จนกว่าพลอยจะเลือกพี่
แม่เข้าใจหรือยังว่าความรู้สึกของคนที่ถูกทำร้ายมันเป็นยังไง มันเจ็บแค่ไหนเวลาที่เราเจอ นักร้องที่แบบตรงสายเราแล้วแบบเราโดนบล็อกอะ
พี่ก้อง
ครับ
ก้อง สหรัถเธอต้องช่วย
พลอย
แก้แค้นให้ฉัน
เคยดู The Voice ที่ผ่านๆมาใช่ไหมครับมีนักร้องอยู่คนหนึ่งเคยอยู่ทีมพี่ชื่อแตงโม
ว้าวค่ะ
วันนี้พลอยทำให้พี่รู้สึกถึง นักร้องคุณภาพแบบแตงโม แล้ววันนั้นพี่ก็ตั้งใจทำงานกับเขามาก วันนี้พี่อยากจะมีโอกาสตั้งใจทำงานดีๆกับคนคุณภาพอย่างพลอยอีก
เย้
พลอยครับ พลอยเคยดู The Voice ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมาไม่มีพี่เลยครับ
ใช่ครับ
แต่ พี่ไม่เอาพลอยไปเปรียบเทียบกับใครทั้งนั้นครับเพราะพลอยคือพลอยครับ
นี่ นี่ นี่
พลอย
นี่
พลอยคืออัญมณีที่มันงดงามครับฉะนั้น หน้าที่ของพี่คือพี่จะเจียระไนพลอยให้สวยงามขึ้นไปกว่านี้ครับ
นี่ นี่ นี่
ผมไม่ต้องเจียระไนพี่พลอยเลยครับเพราะเพชรก็คือเพชรพลอยก็คือพลอย ผมแค่จับพี่พลอยเนี่ยไปวางบนชั้น แล้วก็ให้เปล่งประกาย แบบนี้เลย
นี่ นี่
ไม่จำเป็นต้องเจียระไนอะไรเลยครับ
เริ่มงงแล้วนะ
พี่อยู่รายการนี้มาทุกซีซั่นเลย
ค่ะ
พี่จริงจังกับ The Voice มาก
ค่ะ
ถ้าพลอยจริงจังนะ มาทำงานด้วยกัน
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่ก้อง
คือ แล้ว คนนู้นน่ากลัวแล้วคนนี้น่ากลัวกว่าอีกไอ้จ๋าย เอาไงดีวะ
ไม่จริงจังแล้วเนี่ยไม่จริงจัง
พี่ก้องผมอยากได้ รายการนี้มันมีโอกาสกด super block ครั้งเดียวเท่านั้น
ครั้งเดียวเหรอคะ
และพี่ใช้กับคนที่พี่คิดว่าเป็นหนามชีวิตพี่ที่สุดคือพี่คิม พลอย
ไม่จำเป็นครับพี่พลอย รอบที่แล้วแม่บล็อกก็แม่ก็ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมแม่
ไม่ได้
ไม่จำเป็นว่าคนที่กดบล็อกแล้วจะต้องได้
ไอ้จ๋าย มึงพูดถึงเรื่องเวรกรรมเหรอเนี่ย
มันไม่เกี่ยวพี่ มันไม่เกี่ยว
ในระหว่างที่เราทะเลาะกันพี่จะไม่เอาอะไรเลยเหรอ
ผมใส่ไปหมดแล้ว
อ๋อเหรอ
ผมจริงจังเลยถ้าเขามาอยู่กับผมผมจะจริงจัง
แล้วเนี่ยพูดน้อยยิ่งน่ากลัวด้วย พลอยถ้าสมมุติว่าพี่ใช้ super block แล้วพี่กระจายแย่งกันขนาดนี้แล้วพลอยเลือกพี่ก้อง พี่ไม่รู้จะเอาหน้าไปตรงไหนเลยนะพลอย
แต่ผมเห็นภาพไปแล้วครับว่าผมจะพาพี่พลอยไปที่ไหน
ค่ะ
แล้วก็ค่ายผมยังไม่มีผู้หญิงเลยครับศิลปินผู้หญิงเลย
น่าสงสารน่ะ
อยากได้
เฮ้ยจ๋ายมึงคุยถึงรายการ The Voice ก่อนดิเพื่อนอย่าเพิ่งไปถึงค่ายสิวะ เราพาเขาไปจุดที่เขาได้แชมป์ก่อนดิเพื่อน
เป็นช้อยไงพี่
มึงอย่าไปพูดเรื่องนอกรายการสิวะ
ผมให้เขาหมดเลยตอนนี้คือให้หมดเลย
ปราโมท
ครับ
ถ้าบล็อกแม่แล้วมึงไม่ได้มึงออกจากรายการไปเลย มึงต้องเอาให้ได้ออกจากรายการไปเลย
พอย้ายพี่ออกจากรายการจริงๆใช่ปะ นี่เป็นไง
พี่พลอยจะเลือกจากการเห็นใจไม่ได้นะครับ ต้องปล่อยไปตามหัวใจนะครับ
พี่คิดว่าพลอยก็น่าจะเห็นฝีไม้ลายมือของพี่มาบ้างพี่ก็ไม่ใช่คือคนที่ตลกไปเรื่อยพี่ก็พอร้องเพลงเป็นคือปล่อยไปตามหัวใจ เนี่ย
พี่พลอยเป็นศิลปินก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า จะเอาชีวิตไปฝากกับศิลปินที่อาจจะมีระยะเวลาอยู่ในวงการน้อย กว่า
พลอยพี่ทำทุกอย่างในชีวิตประสบความสำเร็จมาหมด พี่มีคอนเสิร์ตใหญ่แล้ว พี่มีอัลบั้มของตัวเองพี่มีบริษัทพี่ขายได้ตั้งหลายร้อยล้านพลอย กับรายการนี้พี่คิดว่า พลอยคิดว่าพี่ไม่จริงจังเหรอ
เอาใหญ่เลย
ไม่งั้นพี่ไม่ตัดชุดลาบูบูมาหรอกพลอย
อ๋ออันนี้ชุดลาบูบูเหรอคะ
พี่ต้องการโดดเด่น พลอยจะทำให้ทีมพี่โดดเด่นพลอยเอ้ย
ให้หุ้นไหมให้หุ้น
ครับ
ให้หุ้นโคตรครู
เอาหุ้นไปเลย เอาไปเลย
โอ้ยเขาสุดแรงเลยนะไม่เคยเห็นเขาสุดแรงขนาดนี้เลยอะ
สุดแรงเลยทีมผมไม่มีผู้หญิงเลยแน่
ถึงขนาดเป็นลูกอกตัญญูบล็อกแม่แล้วอะเขา ยังจะให้หุ้นอีกคือสุดแรงมากเลยลูก
นี่
อันนี้ผมกลัวคนนี้อยู่ตรงนี้
อันนี้คนนี้ก็น่ากลัว
พูดน้อยเนี่ย ไล่คาถาปุ๊บไปทันทีเลย
แล้วส่วนใหญ่ตั้งแต่เริ่มรายการมาพอไม่ค่อยพูดเนี่ยได้ตลอดด้วย
รีบสรุปเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาอยู่ทีมพี่แล้ว รีบสรุปเลย
ได้เวลาเลือกแล้วค่ะเพราะไม่งั้นมันจะตีกันไม่เลิกเลยค่ะ
ค่ะงั้นพลอยจะบอกว่าพลอย เอ่ยชอบแนวเพลง
คิดที่บ้าน
R&B ค่ะแล้วก็ พลอยฟังพี่โอ๊ตร้องมาเยอะมากเลย
อุ๊ยถ้าพูดคำนี้นะ
พลอยอย่าพึ่งเชื่อไหมทุกคนที่มันเริ่มอย่างเงี้ยแม่งไม่เลือกพี่เลย
ถ้าเมื่อไหร่ เออใช่
คือถ้าจะเลือกเลยพลอยไม่ต้องเกิดเยอะเวลาเกิดแล้ว จังหวะคนตัวใหญ่มันล้มดังพลอย
น่าสงสารจังเลย
นี่ไอ้จังหวะเกินๆอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยลงเรา
ถ้าพูดถึงก่อนไม่เลือกคนนั้น
ค่ะขอบคุณโค้ชทุกคนนะคะขออนุญาตเลือกพี่โอ๊ตนะคะ
เย้ เชิญครับคุณพลอยเชิญเลยครับ
โอ้
เชิญครับคุณพลอยเชิญเดินเลยครับ
ยินดีด้วยนะคะ
เชิญครับ พื้นสกปรกไปหมดเลยเนี่ย
เป็นแฟนเพลงนะครับ
เชิญครับ
สุดยอดมากเลยสุดยอดมากเลยรอดูโชว์ครับพี่
โอ้ยดีใจ
เก่งมากครับเก่งมากสุดยอดเก่งมาก
ดีใจดีใจ โอ้ดีใจโอ้ขอบคุณครับคุณพลอยเชิญครับคุณพลอยครับ
เย้